จากที่พวกเราจ่าฝูงได้ทำคลิปประวัติแข้งดังทั่วโลกมาแล้วหลายต่อหลายคลิป จะเห็นได้ว่าแทบจะ 100% ของนักเตะนั้น มักจะชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆ หรือชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว และพัฒนา skill มาจนกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แน่นอนว่างานหลักของพวกเขานั้นคือการเตะไอ้เจ้าลูกกลมๆนี่แหละค่ะ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า แล้วงานอดิเรกอื่นๆของพวกเขาเมื่อมีเวลาว่าง นักเตะเหล่านี้นั้นเอาเวลาไปทำอะไรกันในคลิปนี้เราจึงจะพาไปดู 5 แข้งดังกับงานอดิเรกที่ไม่ธรรมดาของพวกเขากันค่ะ คนแรก ฟิลโฟเดน พอจะเดากันได้ไหมคะว่ากองหน้ามากความสามารถของแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ชอบทำอะไรนอกจากเตะฟุตบอล หากตอบว่าเวลาว่างของโฟเดนคือการไปปาร์ตี้กับกรีนวูดละก็เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เพราะโฟเดนนั้นมีงานอดิเรกคือการตกปลา เขาชื่นชอบการตกปลาขนาดที่ว่าไม่ยอมมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนที่แมนซิตี้คว้าแชมป์มาได้ในฤดูกาล 2018-2019 เพราะต้องไปทริปตกปลากับคุณพ่อ ฟิลโฟเดนเกิดมาในยุคปี 2000 ที่โลกนั้นมีทั้งวิดีโอเกม สมาร์ทโฟน และอีกหลากหลายกิจกรรมที่วัยรุ่นจะสรรหาทำกัน แต่เขากลับชื่นชอบการตกปลาราวกับเกิดมาในยุค 80 และไม่แคร์ว่าโลกนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรให้ทำยามว่างก็ตาม คนที่ 2 อันเดรีย ปีโล งานอดิเรกของอดีตแข้งดังของยูเวนตุสอย่างปีโลคือการเป็นนักชิมไวน์ สมัยที่ปีโลยังค้าแข้งเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ชีวิตนอกสนามของเขาค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว จนกระทั่งได้รู้มาว่าเขาใช้เวลาว่างไปกับการเป็นนักชิมไวน์ แต่มันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเมื่อได้รู้ว่าคุณยายของปีโลนั้นเป็นเจ้าของโรงไวน์และไร่องุ่น แถมนามสกุลของเขาคำว่าปีโลยังเป็นชื่อเดียวกับไวน์ดั้งเดิมของอิตาลีอีกด้วย เขาไม่ได้ดื่มไวน์พร่ำเพรื่อแต่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง ปีโลอ่านหนังสือเกี่ยวกับไวน์รวมถึงชิมไวน์สัญชาติอื่นๆเพื่อเรียนรู้มัน เขาจึงพูดได้เต็มปากว่านอกจากการเล่นฟุตบอล การชิมไวน์คืองานอดิเรกของเขานั่นเอง คนที่ 3 คาย ฮาแวร์ต ใครจะไปคิดว่าแข้งเยอรมันฟอร์มดีของเชลซีจะมีงานอดิเรกสุดแปลกอย่างการเลี้ยงลา ใช่ค่ะเพื่อนๆฟังไม่ผิด แล้วไอ้เจ้าลาหรือเจ้าดองกี้ที่ฮาแวร์ตเลี้ยงเนี่ยก็ไม่ใช่การขี่ลาเล่นทั่วๆไป แต่คือการเลี้ยงดูเจ้าลาดั่งลูกรัก เขาเคยสัมภาษณ์ว่าลาคือสัตว์ที่เขาชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ และในตอนนี้เมื่อเขาทำงานมีเงิน เขาจึงช่วยเหลือพวกมันจากคณะละครสัตว์และโรงฆ่าสัตว์นอกจากนี้เขายังเล่นเปียโนด้วยในเวลาว่าง แต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้ชอบมันไปมากกว่าการเลี้ยงลาอย่างแน่นอน คนต่อมา อักเซล ตวนเซเบ้ เซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงที่ถูกปล่อยยืมให้กับนาโปลีในขณะนี้ เขามีกิจกรรมยามว่างสุดแปลกที่ไม่คิดว่านักฟุตบอลจะทำกันอย่างการเล่นเกม Hungry Hippo คือเกมที่ต้องให้เจ้าของเล่นฮิปโปนี้กินลูกหินให้ได้ไวกว่าฝั่งตรงข้าม และตวนเซเบ้เองก็จริงจังขนาดที่ว่าเขาเป็นผู้เล่นเกมนี้ได้เก่งและไวที่สุดในโลก ด้วยเวลาเพียง 17.36 วินาทีจนได้ถือรางวัล Guinness World Record เลยทีเดียว และคนที่ 5 เอดิสัน คาวานี่ เขาไม่ได้มีงานอดิเรกอย่างการยิงธนูตามท่าดีใจของเขา แต่กิจกรรมยามว่างของคาวานี่คือการเต้นบัลเล่ต์หากให้เดาว่าแข้งพรีเมียร์ลีกคนไหนชอบเต้นบัลเล่ต์คงจะนึกไม่ออกเลยจริงๆ แต่คาวานี่นั้นรู้สึกสนุกและชื่นชอบกิจกรรมนี้อย่างมาก เขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายและความคล่องตัว โดยคาวานี่เริ่มเรียนบัลเล่ต์ครั้งแรกที่อุรุกวัย ตอนที่ถูกปล่อยตัวออกจากเปแอสเช และถึงแม้ตอนนี้เขาจะย้ายมาเล่นที่อังกฤษแล้ว แต่เขาก็ยังคงเรียนบัลเล่ต์อยู่เช่นเดิม และนี่นะคะก็คือ 5 นักฟุตบอลกับกิจกรรมสุดแปลกของพวกเขา เพื่อนๆคิดว่ามันแปลกไหมคะ หรือมันแปลกเพียงเพราะพวกเขาเป็นนักฟุตบอล ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ